โอ้ ท้องติดเลยอ่ะ โอ้ปลาตัวแรกของเรา
ปลาซาบ้า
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 ว้าว ฝนตก ตัวที่3ของวันนี้ สวัสดีครับพบกับผม Apinun Story นะครับวันนี้วันว่างๆของเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูการตกปลาของเรานะครับนะที่ อ่างอำเภอเวียงแก่นนี่เรามีเพื่อนร่วมทริปไปด้วยนี่ ไป
ต้องไปเอาน้ำร้อน ยังไม่ได้หวีผมเลยนะ แล้วก็มาแบบ
ไม่หวีก็สวยอยู่นี่
อยากกินขนมเหรอพูดแบบนี้
อันนี้เพื่
แป๊บนึงนะลืมเอาหม้ออีก เตรียมไว้แล้ว
อนร่วมทริป
ลืมเอาหม้อ
ใส่เข้าไป นะ
แป๊บนึง
ลืมหม้อ โอเค สัมภาระเยอะแยะไม่หมดเลยนะครับนี่ เต็มไปหมด อันนี้เพื่อนร่วมทริปแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับชื่อเมฆครับเมฆ
ชื่อเมฆนะ เมฆวันนี้คาดว่าเราจะได้ปลาสัก กี่ร้อยตัว
โอ้ยอย่าพูดถึงหลักร้อยเลยเอาหลักสิบก่อนเอาหลักเดียวกัน
เอ้ยไม่ได้เราต้องมีอันนี้เป้าหมายเราต้องมีวางเป้าหมายใหญ่ไว้
<laughs> มันต้องขึ้นอยู่กับว่าอ่างเขาเนี่ยมีปลาหรือเปล่ามีปลาเยอะไหม
เออ
แล้วก็
เรา
ดูอาหารเราด้วย อาหารเรามัน อ่างเขาอาจจะไม่ปลาเขาอาจจะไม่คุ้นอาหารเรา
อ๋อส่วนมากไปตกที่ไหน
ส่วนมากก็แถวแถวเชียงของนี่แหละน้ำม้าแล้วก็บ้านแฟน น้ำช้างพวกนั้น
อ๋อแต่อยู่ในอำเภอเชียงของเชียงรายเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อันนี้คือ อ่างนั้นไปครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่
อ่างไหนอ่างที่จะไปเนี่ยครั้งแรกเลย
ไปครั้งแรกเลย เอาละยุ่งละครั้งแรก สำหรับผมเนี่ยนะการตกปลาครั้งนี้นะเป็นครั้งแรกด้วย <laughs> ไอ้เราไปอ่างนี่เป็นครั้งแรกแต่ผมเนี่ยตกปลาครั้งแรกโอ้โหตายละ สภาพอากาศวันนี้ โอ้
ฝนตกแล้ว
ฟ้าครึ้มมาก ไม่รู้ แต่เราก็ยังยกเลิกภารกิจไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปต่อแต่กรอกน้ำก่อน 7:40 มืด แต่เราถอยไม่ได้ใช่ไหม เราต้องเดินหน้าเนาะ
<laughs>
โอ้ดูความมืด ฝนฟ้าฝนออกมา
ดูแล้วเดี๋ยว ท้องฟ้าน่าจะเปิดอยู่นะ
เราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับนะ จุดผ่อนปรนการค้าชายแดน บ้านห้วยลึกแก่งผาใด เทศบาลตำบลม่วงยายยินดีต้อนรับนะจ๊ะนี่เวียงแก่น 300เมตร
เรามีบ้านกันนะเรามีบ้าน ขึ้นได้ไหมเนี่ย พี่ไปได้ไหมอะรถพี่อะ เครื่องอะไรร้อนจัง
แต่เพื่อนกูบอกว่าช่วงจะถึงหน้าอ่างนี่มันจะขึ้นเนี้ยไป
ขึ้นใช่ไหม
อ่า
ถ้าอย่างนี้ก็ขึ้น โอ้ ท้องติดเลยอ่ะ
<laughs> โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสละ
แข็งแรงมาก
แต่ที่สุดเราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำแล้วครับทุกคนนี่ โอ้ ดูสภาพรถ โอ้ขึ้นมาเมื่อกี้ท้องรถติดเลยนะ ถ้าแนะนำนะถ้าจะมาก็เอากระบะมานะครับ น่าจะโอเคมากกว่า ขนข้าวขนของไปนะครับ อึ๊บ นะ ปาดของอะไรเพียบภาพไปหมด
คนก็เยอะนะ
นี่พี่มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
ผมจ่ายเป็น บ้านไทยสมบูรณ์ครับ
ไทยสมบูรณ์นะ
ครับ
วันนี้เป็นไงมั่งปลาได้กี่ตัวละ
สองตัว
ไหนตัวตรงไหน
นี่
อ๋ออยู่ในนั้นเหรอ
ครับ
โอ้
มันจะจัง
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิลครับ
ปลานิลเหรอ
ครับ
อ๋อมาแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาถึงเมื่อวานแล้ว
มาแต่เมื่อวานแล้ว
มาถึงเมื่อวานแล้ว
เป็นไงมั่งปลาได้กี่ตัวละ
สองตัวสองตัว
โอ้กี่คันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ว้าว12คัน ตรงนู้นอีก มาเนี่ยเนาะ มาแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ มา
มาแต่มันเจ้านี่ครับ
พระเจ้า
ครับ
โอ้ นี่ โอ้นี่อันนี้เป็นยังครับนี่
มันมักครับ
มันมักเองครับ
ครับ มักเองครับ
โอ้ เป็นมันอย่างมันหมูกะ
มันหมูครับ
นี่อย่างนี้เม็ดโฟม
โฟมครับ
ใส่เพื่ออย่างครับนี่
ปลาดูดเข้าปากครับ
โอ้
มันขอมันลอย
อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงฝั่งโน้นแล้วครับ
ครับ
<laughs> อร่อยมากพี่มา
อร่อยมากใช่ไหม
ขยับเข้ามาขยับมา
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
ของเขาแต่เราดีใจ
โอ้ ของเขาแต่เราดีใจ โอ้ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิลปลานิล
ปลานิล พา ตายหาละ ของเขาแต่เราดีใจนะ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ตัวที่3ของวันนี้ นะสำหรับพี่เขาไม่ใช่ของเรานะ <laughs> ดึงขึ้นมา
ทำเงี้ย เอามือเกี่ยวมา แล้วก็เปิดแล้วก็ <coughs> ทำนี้ มือเราจะปล่อยช่วงที่เบ็ดของเราเหวี่ยงไปนู่นนะ
อ๋อ โอเคล็อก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  โอเคถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
จะได้เห็นไง <laughs> โอเคเกี่ยวเปิด
โยนไปขนาดไหน
ต้องเอาหงายลง
เนี่ย
หงายลงงั้น
ไปไง
เกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวนิ้วเดียว
เอาเกี่ยวนิ้วเดียว
โอเค ไปประมาณตอไม้อ่ะ
ตามตอไม้
ตรงๆนะ
โอ้โหตรงไหม
ไปหาเขาแล้วดึงมา เดี๋ยวจะเกี่ยวของเขา
หายละ เราไปทางเขา ฝนตก เอา <laughs> โอ้ยได้ปลามาตัวแรกแล้ว ไหนขอดูหน่อย โอ้ตายแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ปลาตัวแรกของเรา <laughs> นี่ปลาใหญ่ที่สุดของวันนี้ ใหญ่ใหญ่
นู่นครับ
ของซีโร่
ฝีมือ
โอ้นี่เมื่อกี้เห็นเยอะมาแต่ไกลแล้วเดินตามมาเลยโอ้พี่นี่สุดยอด <laughs> แอบเหงาแอบเหงา ปิดโทรศัพท์
ปิดกล้องด้วยเนาะ งั้นเราต้องงดใช้อิเล็กทรอนิกส์ ปิดแล้วนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ในการที่มาออกทริปตกปลานะและเป็นวันดีซะด้วยนะครับเป็นวันที่ ฝนก็มานะครับนะโอ้นะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับ ดีนะครับที่พกร่มกันมานะครับไม่งั้นแล้วก็ เปียกแน่ๆ นะ เป็นไงบ้างครับ
ฝนตกหนาว
นะ เริ่ม อ่อนแรงแล้วเริ่มอ่อนแรงแล้ว หมายถึงกูเนี่ย เฮีย <laughs> ยืนมาพักใหญ่แล้วกูเริ่มอ่อนแรงแล้ว <laughs> ยังเหรอ เอากระตุก
โอ้ปลานิลกินเนี่ยเบามากเลย
โอ้
เอาที่ตังให้หน่อยดินู่นน่ะ เอาแล้วเอาไหนมา
ได้ใช้ลูกนั้นก็ได้
อ๋อ
หนูไม่ต้อง ครับเดี๋ยวปลาเรามั่งครับ
มันก็คั่วแม่เสื้อใจจะดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
โอเคชนะ
โอเค
จริงๆต้องมีผ้ามาจับมัน
ใช่ไหม ไม่มีผ้าเลย
นี่นะ ไม่ใช่ลื่นแล้วก็ หลุด
จับดีๆนะดีๆก่อนค่อยลงนะ
โอเค
<laughs> โอเค มาเป็น แมตช์ประวัติศาสตร์ กี่ชั่วโมงผ่านไปไม่รู้เนี่ย 2-3 ชั่วโมง
ครึ่งวันครึ่งวัน
โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆที่เราตกปลากันสภาพอากาศไม่อำนวยนะฝนตกฟ้าร้องพายุเข้าโอเคเดี๋ยวถ้าไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะทำคลิปให้มันดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยสวัสดีครับ